นี่คือระบบอินเทอร์เน็ตภายในบ้านมีแค่ Router Wi-Fi แต่เมื่อใดก็ตามทีที่คุณอยากจะเปิดออฟฟิศอุปกรณ์ที่หนึ่ง Router อุปกรณ์ที่สอง Switch Hub อุปกรณ์ที่สาม ตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi อุปกรณ์ที่สี่อยากให้เน็ตมันแรงขึ้นติดตั้งที่เพดาน อุปกรณ์ที่ห้าถ้าอยากให้แรงกว่ามีอัพสเปค เยอะอะไรกันขนาดนี้เนี่ย เห็นอุปกรณ์เยอะหลายคนน่าจะงงกันนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบ Network เชิงลึกนิดนึง แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นลึกไปทางเทคนิคมากมายนะครับ หลายคนถ้าสมมติอยู่ที่บ้านเนี่ย เราก็จะใช้พวก Router Wi-Fi พวกนี้นะครับหนึ่งตัวก็คือจบอาจจะมีแถมมาให้จากผู้ให้บริการ หรือว่าเราอาจจะไปซื้อตัวที่เป็น after market นะครับ มันก็จะเป็นช่อง WAN ที่เป็นช่องเอาอินเทอร์เน็ตเข้านะครับ เพื่อกระจายสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็จะมีพวกตัว LAN Hub นะครับ เพื่อกระจายไปยังคอมพิวเตอร์ต่างๆ เราเตอร์ประมาณนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานกับครอบครัวที่อยู่อาศัยประมาณ สี่ถึงหก คนได้แบบสบายๆนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามทีที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าอยากจะทำเป็นโฮมออฟฟิศมีพนักงานเยอะ ยี่สิบ คน สิบ คนอะไรพวกนี้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเยอะ จริงๆ อุปกรณ์พวกนี้มันก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนักขนาดนั้นนะครับเขาก็จะมีอีกซีรีส์หนึ่งวันนี้ผมมีอุปกรณ์เป็นของทาง TP-Link นะครับที่เป็นเกรด Business นะครับที่เอาไว้ทำแบบพวก Home Office อย่างเช่นตอนนี้ที่ผมกำลังสร้างรังโจรใหม่หลายคนน่าจะได้ติดตามกันอยู่อันนี้ผมจะทำเป็น Home Office ระบบ Network มันจะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นช่องพอร์ตสายแลนที่แบบเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะครับหรือว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดการกระจายสัญญาณ Wi-Fi ต้องหลายจุดมากๆ เพื่อที่จะให้มันกระจายได้ทั่วถึงนะครับแล้วก็ยังมีจิปาถะยิบย่อยเยอะมาก ผมก็เลยยกอุปกรณ์ทั้งหมดมาเผื่อให้เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆ แล้วกันอาจจะเป็นเชิงลึกนิดนึง อย่างแรกตัวนี้จะเป็นตัว Router นะครับ Omada ax3000 เป็น Gigabit วี พี เอ็น Router ถามว่ามันแตกต่างกับ Router ปกติยังไง อย่างแรกมันเป็นตัว วี พี เอ็น Router นะครับ แน่นอนออฟฟิศหลายออฟฟิศเนี่ยต้องทำระบบ วี พี เอ็น ที่แยกระบบ Network ภายในออฟฟิศกับ Network ทั่วๆไปเพื่อที่ป้องกันพวก ransomware ป้องกันนู้นนี้นั้น เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันอยู่แค่ในวงแลนเท่านั้นนะครับ ตัวนี้มันสามารถทำได้ ถามว่าหน้าตาเป็นยังไง แกะให้ดูกันก่อนนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับ Router Wi-Fi ตัวที่ผมหยิบยกขึ้นมาหนึ่งอันเมื่อกี้นี่แหละ แต่หน้าตามันจะดูอึดถึกทนตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถามว่ามันมีความเจ๋งยังไง ก็น่าจะเป็นตัวพอร์ตด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่มันมีช่องตัว เอส เอฟ พี นะครับ ตัว WAN LAN เราสามารถใส่ตัวอะแดปเตอร์แปลงเข้าไปได้ด้วย มีพอร์ต ยู เอส บี มีช่องแลนต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็รองรับที่ระดับหนึ่งกิกนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวเสียบเสาสัญญาณ Wi-Fi พูดง่ายๆมันก็คือเราเตอร์ปกตินั่นแหละที่มันดู Business มากยิ่งขึ้น อุปกรณ์ต่อมานะครับตัวนี้เป็นตัว Switch นะครับ ถ้าเอาแบบเรียกง่ายๆมันก็คือเจ้าตัว Hub Hub คืออะไรนะ มันก็เป็นเหมือนอุปกรณ์ที่แปลงช่อง ยู เอส บี หนึ่งช่องอ่ะให้กลายเป็น สอง รู สาม รู สี่ รู อันนี้ก็สามารถแปลงได้นะครับ มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบที่เป็นเป็น Switch ธรรมดาเลยก็คือเสียบ แล้วก็แบ่งให้ออกมาเป็น สอง พอร์ต แปด พอร์ต สิบ พอร์ต สิบหก พอร์ต ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด พอร์ต พวกนี้นะครับ กับ Switch แบบที่ สอง ก็คือนี่ครับ มันจะเป็นตัว Jetstream สิบ พอร์ต Gigabit เขามีพอร์ต Gigabit มาให้ทั้งหมด สิบ ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Smart Switch ถามว่า Smart Switch แตกต่างกับ Switch ปกติยังไง มันสามารถ manage จัดการได้ทุกช่องเลยว่า เฮ้ย ช่องนี้คุณจะให้แบบจำกัดยังไง คุณจะให้ set bandwidth คุณจะให้เซตอะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถ manage ผ่านตัว Switch ตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็จะมี Switch ที่มันเป็นแบบ PoE กับ Switch ปกติ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น Switch แบบ PoE ถามว่า PoE คืออะไร มันคือการจ่ายไฟจ่ายพลังงานผ่านทางช่องสายแลนสมมติคุณมีอุปกรณ์เช่นกล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะมีรุ่นใหม่ๆที่เขารองรับตัว PoE เราสามารถเดินสายแลนตัวเดียวแล้วก็เสียบปึ้งกล้องทำงานได้เลย เพราะว่าใช้ไฟเลี้ยงจากตัวสายแลนนะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องเดินสายตัวไฟฟ้าอะไรต่างๆ อีกให้มันยุ่งยากนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย อันนี้ถือว่าทำให้เราลดต้นทุนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินสายทั้งหมด สอง เส้น อ่ะ แกะดูกัน นี่แหละครับ แกะออกมาเรียบร้อยหน้าตาตัว Switch นะครับ จริง ๆ มันหน้าที่ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย มันก็เป็นช่องตัวช่องแลนหลายช่องเนาะ เราก็เอาตัวเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้วางไว้ทับไว้ด้านบน แล้วก็ให้มีสาย cross bridge หนึ่งอันนะครับที่เป็นช่องแลนมาเสียบกับช่องแลนเพื่อที่จะทำให้เราเตอร์ตัวนี้มันมีตัว Switch เพิ่มมากยิ่งขึ้น กระจายไปยังคอมพิวเตอร์ออฟฟิศได้หลายเครื่องเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็จะทำลายข้อจำกัดในการที่คุณอยากจะได้ช่องแลนเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีคอมพิวเตอร์ที่ต้องใช้งานแลนได้มากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เพิ่มมาอีกตั้ง แปด ช่อง แต่อย่าลืมนะครับ การกระจายสัญญาณ Wi-Fi router เนี่ยมันก็ยังคงน้อยอยู่ดี มีแค่ สาม เสากระจายอยู่ได้กระจุกเดียว เขาก็มีอุปกรณ์ต่อมาครับ ที่เรียกว่า เอ พี หรือว่าตัว Access Point นะครับ ที่จะเป็นรูปแบบ Wi-Fi มันก็จะมีหลายรุ่นหลายเวอร์ชันผมเคยรีวิวไปตัวหนึ่งด้วยที่มันเป็นตัวบางๆจำได้ไหมที่แปะเข้าฝาผนังแปะ แล้วก็เสียบสายแลนอันนั้นน่ะมันก็เป็นตัว เอ พี เหมือนกันนะครับ เขาไม่ได้มีหน้าที่เป็น Router เขาไม่ได้มีหน้าที่ทำเป็นตัว Switch แต่เขามีหน้าที่กระจายสัญญาณก็คือ เราหยิบเจ้าตัว Wi-Fi ตัวนี้นะครับที่เป็นตัว เอ พี นะครับเล็กๆ เราจะเห็นว่ามันมีช่องแลนที่มันเป็น Ether หนึ่ง Ether สอง นะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มันก็จะมีตัว in นะครับที่รองรับเป็นแบบ PoE เราลากสายแลนเข้ามาเสียบตัวนี้ แล้วก็แปะไว้สักหนึ่งจุดภายในบ้านนะครับ หรือว่าภายในออฟฟิศของเราเนี่ยก็จะเพิ่มการกระจายสัญญาณได้มากยิ่งขึ้น เช่น มุมห้องด้านนี้ผมวางเราเตอร์ตัวนี้ อีกมุมห้องหนึ่งผมแปะตัวนี้ไว้นะครับ แต่ถามว่าถ้าสมมติเกิดมันยังกระจายสัญญาณ Wi-Fi ไม่เพียงพอ เขาก็ยังมีหลากหลายตัวมากๆนะครับ เราสามารถเสียบกี่ตัวเข้าไปก็ได้นะครับ อย่างอันนี้มันก็จะมีหลายรุ่นนะครับ เป็นตัว Omada นะครับ ที่เป็นตัวเหมือนกับ ยู เอฟ โอ เอาไว้ติดกับเพดานได้ เป็นรุ่น เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย ความเร็วก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ตัว เอ เอ็กซ์ สามพัน ความเร็วก็คือได้ สามพัน นะครับ มันก็จะมีความแรงที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการใช้สเปคแบบไหน หนึ่งพันแปดร้อย ตัวใหญ่แปะกับเพดาน หรือว่าจะเอาตัวนี้แปะกับฝาผนังหรือเอาไปแปะเพดาน มันก็ทำได้ทั้งหมดนะครับ นี่แหละมันก็จะเป็นวงโคจรทั้งหมดนี้ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะลองไป set up ให้ดูกันคร่าวๆ แล้วเราลองมาดูกันดีกว่าว่าไอ้พวกวงจร network ระดับใหญ่ๆเนี่ยมันทำงานกันยังไงไปดูกันครับ ก็การ set up เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับตัว Router Wi-Fi ปกติแหละครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยเหลือเยอะแยะมากมาย คุณอาจจะต้องมีความรู้เชิงลึกนิดนึงนะครับ แล้วก็ เราจะต้องมองว่ามันแยกหน้าที่กันทั้งหมด ตัวนี้เป็นตัว Router ตัวนี้เป็นตัว Switch แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ถามว่าตัว TP-Link Omada ตัวที่เป็นเจ้า ER เจ็ดศูนย์หก ดับเบิลยู ตัวนี้เนี่ย มันกระจายสัญญาณ Wi-Fi ไม่ได้หรอ มันก็กระจายได้นะครับ แต่ผมบอกไปแล้วว่าออฟฟิศอ่ะ มันไม่ได้ขนาดเล็กๆ มันเป็นขนาดใหญ่นะครับ เราก็มีพื้นที่เยอะ Router ตัวนี้มันไม่สามารถกระจาย Wi-Fi ได้ทุกส่วนแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลย หนึ่ง สายแลนครับ เสียบเข้าไปที่ Router ผู้ให้บริการหรือว่าเจ้าตัว โอ เอ็น ยู นะครับ โอ เอ็น ยู เข้ามาที่เจ้าตัวเครื่องตัวนี้เสียบเข้าไปปั๊บนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัว เอส เอฟ พี ตัวนี้นะครับ ที่คุณจะไปซื้อตัวแปลงมาให้มันเป็นเหมือนกับตัว fiber optic นะครับ เสียบสาย fiber optic เข้าไปที่ช่องตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวอะแดปเตอร์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ คุณจะต้องซื้อเพิ่มเนาะ พอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้หน้าหน้าตาอย่างนี้ สมมุติว่าผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ต่อมาอย่างที่ สอง เราจะต้องเพิ่มในส่วนของตัว Hub Switch นะครับ เสียบเข้าไปที่ช่องเบอร์สามนะครับ หรือว่าจะเป็น สี่ ห้า หก ก็ได้ แต่ว่าช่องเบอร์สองเนี่ยจะไม่สามารถเสียบได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นช่อง WAN ไม่ใช่ช่อง LAN นะครับ เราต้องหาตัวที่เป็นช่อง LAN เสียบปั๊บหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มาเสียบเข้าที่ Switch หนึ่งอันปุ๊บ ตอนนี้มันจะลิงก์กันแล้วนะครับ ตัวนี้จะลิงก์ลงมาที่ Switch ตัวนี้นะครับ หมายความว่าถ้าผมเสียบอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ตัวนี้หรือตัวนี้มันจะทำงานเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรายังไม่สามารถกระจาย Wi-Fi ได้เพิ่มนะครับ แต่ว่าผมสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้เยอะมากยิ่งขึ้นแล้ว สมมุติว่าผมมีโน้ตบุ๊กอยู่เครื่องนี้ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผมไม่อยากต่อ Wi-Fi ผมอยากต่อสายแลนนะครับ เราก็มาเสียบเข้าที่ช่องตัวนี้ได้เลย เราก็เสียบเข้าไปที่ Switch ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวสายแลนตัวนี้ที่เราจะใช้งานออกอินเทอร์เน็ตนะครับ มาเสียบโน้ตบุ๊กหรือเสียบคอมพิวเตอร์เสียบเครื่องไหนก็ได้ที่เราจะใช้งานนะครับ อย่างอันนี้ผมก็จะเสียบเข้าไปที่ตัว hub ของผมนะครับปุ๊บ เพียงเท่านี้ ตัวโน้ตบุ๊กผมเนี่ยก็จะเชื่อมต่อเข้ากับระบบตัวนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยากจะกระจายสัญญาณ Wi-Fi เพิ่มมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ เราก็เอาเจ้าตัว เอ พี ที่มันมีหลายรุ่นมากนะครับของตัว TP-Link Omada นะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยโดยปกติเราจะต้องมีตัว ดี ซี adapter นึกออกใช่ไหมครับ ต้องมี ดี ซี adapter มาเสียบจ่ายไฟเลี้ยง อันนี้เราจะไม่เห็นเลย มีแต่ LAN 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 แล้วก็ LAN นะครับ แต่ว่าเขาจะมีเขียนไว้เลยว่า อี ที เอส ศูนย์ เป็น พี โอ อี in หมายความว่าถ้าคุณอยากจะจ่ายไฟให้ตัวนี้ทำงานต้องเสียบที่ช่องนี้ ส่วนช่องด้านล่างตรงนี้มันจะไม่มี พี โอ อี สอง ช่อง แล้วก็มี พี โอ อี หนึ่ง ช่องเป็น พี โอ อี out เผื่อเราอยากจะไปต่อ เอ พี ตัวอื่นจ่ายผ่านตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ อ่ะผมก็เสียบให้ตัวนี้ปุ๊บ ทีนี้ พี โอ อี เราจะไม่สามารถเสียบเข้าไปที่ Router หลักได้นะครับ เนื่องจากว่าช่องพวกนี้ไม่ใช่ช่อง พี โอ อี เราจะต้องใช้ช่องผ่านตัว Switch ตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลย นี่ฟึบเรียบร้อย ตอนนี้ก็คือเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ยกไปวางที่ห้องไหนก็ได้อะสมมุติผมวางไว้ที่ห้องตรงนี้แล้วกันปุ๊บ ติดตั้งไว้แค่นี้เห็นไหมมันมีไฟเลย โดยปกติถ้าเราเสียบสายแลนอ่ะมันจะไม่มีไฟขึ้น แต่ตัวนี้มันจะมีไฟขึ้น มันสามารถทำงานได้ เพราะว่า ใช้ไฟจากตัวสายแลน พี โอ อี นั่นเองครับ ซึ่งหลายคนก็จะเริ่มมีคำถามเอ๊ะอ๋อแล้วนะว่าอย่างนี้ผมซื้อเราเตอร์ตัวปกติมา แล้วผมซื้อตัว Switch Hub แบบปกติมา สามารถใช้งานได้เหมือนกันไหม เอาตรงๆก็คือสามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีแตกต่างอยู่นิดนึง เพราะว่าเจ้าตัวเราเตอร์ตัวพวกนี้เนี่ยมันรองรับการทำ วี พี เอ็น ได้เต็มรูปแบบมากกว่านะครับ ป้องกันปกป้องในส่วนของตัว Security ได้ดีมากยิ่งขึ้น เรื่องของระบบ Mesh เรื่องของระบบ อ่า Wi-Fi อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถ set up ได้เหมือนกันนะแล้วว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันออกแบบมาแนว Enterprise นะครับดูจากกล่องดูจากอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เน้นดีไซน์อยู่แล้วเขาเน้นในเรื่องของการระบายความร้อน ความอึดความถึกเพราะพวกนี้ต้องเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขอะไรต่างๆ ได้ เอาจริงๆเนี่ยเขาจะมีซอฟต์แวร์ด้วยนะครับตัวที่เป็น Omada นะครับที่มันเป็นตัว Manage Utility อันนี้คุณสามารถ manage จัดการได้ทั้งหมด ถามว่าวิธีการ manage จัดการเราจะต้องเชื่อมต่อตรงไหน เราสามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เพื่อให้เข้าไปอยู่ในวงตัวนี้ แล้วก็ manage ก็ได้ หรือเราจะเสียบสายแลนตัวนี้เข้ามาที่โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หากใครที่แบบว่าสนใจวางระบบ Network แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทาง TP-Link ทั่วประเทศเลย หรือว่าจะสอบถามกับทาง TP-Link Thailand ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเซตพวกนี้มันไม่ได้มีขายบน online store นะครับ จริง ๆ แล้วอุปกรณ์ที่เราใช้งานกันเนี่ยที่เขาเรียกว่า router Wi-Fi มันมาจากนี่คือ Router นี่คือตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi และนี่คือ hub ที่เอาไว้เพิ่มช่องเสียบสายแลนอุปกรณ์หลักๆ มีประมาณนี้ครับ ส่วนรอบหน้าถ้าอยากให้ผมเจาะลึกลงไปอีก ลองคอมเมนต์ดูแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าหลายคนเนี่ยชอบเกี่ยวกับระบบ Network กันแค่ไหนนะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากดูระบบ Network แบบจัดเต็มนะครับ รอดูในรายการรังโจรก็ได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะมี setup ระบบต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Switch Hub PoE แบบ สี่สิบแปด Channel ใช้ สอง ตัวเลยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวระบบ Router ระบบ เอ็น เอ เอส ระบบ Wi-Fi ต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายจัดเต็มรอติดตามได้ถ้าใครชอบดูเกี่ยวกับระบบ Network ลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ